สวัสดีครับ ผมนาย Jessada ธนเรือง ชั้นม.5/1 เลขที่ 3 วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง KWL K ก็คือ Know รู้อะไร W ก็คือ Want to know ต้องการเรียนรู้อะไร L Learnness เกิดการเรียนรู้อะไร วันนี้ผมจะให้ทุกคนดูการทำงานของผม ก็คือการเป็นกราฟิกนะครับ การเป็นกราฟิกของผมในหัวข้อ K หรือ Know ต้องการเรียนรู้อะไรในงานของผม เราต้องถามรายละเอียดลูกค้าว่าอยากได้อะไรแบบไหน หัวข้อ W Want to know ต้องการเรียนรู้อะไร เราต้องรู้ว่าลูกค้าต้องการอะไรบ้าง อยากได้แบบไหน เราต้องสื่อสารกับลูกค้า หัวข้อ L Learnness เกิดการเรียนรู้อะไร เราก็จะได้รู้ว่าเรามีข้อผิดพลาดอะไรกับการทำงานพลาดให้กับลูกค้า เราก็นำมาพัฒนาต่อไป ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ